พบกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ในหน่วยที่ 21 นะคะ เรื่องการฟังการดูและการพูดค่ะ สำหรับในหน่วยนี้นะคะ เราก็จะมีที่เรื่องที่จะต้องเรียนด้วยกันทั้งหมด 4 เรื่องก็คือ เรื่องที่ 1 นะคะ การฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำคำสั่งที่ซับซ้อน เรื่องที่ 2 การจับใจความและพูดแสดงความคิดเห็นความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง เรื่องที่ 3 การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน และเรื่องที่ 4 ค่ะ มารยาทในการดูและการพูดค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่ 1 คือเรื่องการฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ นักเรียนอ่านบทสนทนาต่อไปนี้พร้อมกันแล้วช่วยกันตอบคำถามนะคะ มาดูกันที่เหตุการณ์ที่ 1 นะคะ พ่อบอกว่าป้องมานี่สิลูก ช่วยหยิบค้อนที่อยู่ในกล่องสีแดงๆในห้องใต้บันไดให้พ่อหน่อยลูก ป้องบอกว่านี่ใช่ไหมครับ คุณพ่อมีเครื่องมือเต็มเลย พ่อบอกว่าใช่แล้วเก่งจัง หยิบได้ถูกต้องและรวดเร็วด้วย เด็กๆคิดว่าเหตุการณ์นี้เด็กๆเคยเกิดขึ้นกับเด็กๆบ้างไหมคะ มาดูเหตุการณ์ที่ 2 กันค่ะ ลูกเจนจ๋าช่วยหยิบหนังสือเรื่องแก้วกลางใจกับน้ำค้างหยดเดียวในกระเป๋าผ้าสีขาวที่อยู่ในห้องให้แม่หน่อยจ้ะ เจนบอกว่านี่ค่ะ รับรองไม่ผิดแน่ค่ะ แม่บอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้เจนเก่งจัง อ่านหนังสือได้คล่องมากแล้วนะลูก แถมยังฟังคนอื่นพูดรู้เรื่องอีกด้วย เด็กๆคิดว่าเพราะอะไรเด็กทั้งสองคนนี้จึงสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อแม่ได้ถูกต้องคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ เด็กๆที่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ปกครองได้ก็เพราะว่าตั้งใจฟังคำสั่งให้ชัดเจนและจับใจความสำคัญให้ได้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยบอกให้ทำอะไรนะคะ ให้ทำสิ่งใดก็จึงสามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้ถูกต้องค่ะ คราวนี้เด็กๆเคยหรือไม่ที่ปฏิบัติไม่ตรงกับคำสั่งของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ให้ช่วยทำเป็นเพราะอะไรรู้หรือไม่คะ นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่ตั้งใจฟังให้ดีนั่นเอง ขาดสติในการฟัง ฟังคำสั่งไม่ครบถ้วน หรือปฏิบัติกิจกรรมอื่นในขณะที่ฟังนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องทำยังไงลูกถึงจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งให้ครบถ้วนคะ เด็กๆก็ต้องมีสติในการฟังนั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ผู้ฟังที่ดีเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรนะคะ เราจะได้สามารถปฏิบัติตัวเป็นผู้ฟังที่ดีได้อย่างถูกต้องค่ะ การเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ไม่ใช่ผู้ที่ฟังเงียบๆเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องเป็นผู้ฟังที่ฟังอย่างมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจฟังด้วย เพื่อจับใจความสำคัญให้ได้ว่าจะให้ทำอะไรอย่างไร หรือเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ควรมีข้อปฏิบัติอย่างไร ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยนะคะ ก็ต้องซักถามให้แน่ใจหรือให้ชัดเจนในสิ่งที่จะต้องปฏิบัติ โดยเฉพาะเมื่อมีคำสั่งนะคะ หรือข้อแนะนำ นักเรียนอาจจะทบทวนคำสั่งให้ถูกต้องจะได้ให้ถูกต้องตรงกันทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ แม้คำสั่งง่ายๆ ก็อาจจะทำให้เผลอทำผิดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ดีขาดสติในการฟังหรือฟังไม่ครบถ้วน เพราะว่ามัวเหม่อลอยคิดเรื่องอื่นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติคำสั่งได้อย่างไม่ถูกต้อง แล้วก็เกิดเรื่องผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา นักเรียนก็จะโดนตำหนิได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีสติในการฟังให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ คำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ บางครั้งเมื่อเราได้ยินคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนหรือยาวขึ้นกว่าปกตินะคะ ยิ่งต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษเลย เช่น การจะรับประทานผลไม้ให้ได้คุณค่ามากนั้น ไม่ควรรับประทานก่อนหรือหลังทันที ควรรับประทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง หรือหลังรับประทานอาหาร 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อการย่อยที่มีประสิทธิภาพ มิฉะนั้นนะคะ จะเกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะมากขึ้น ทำให้มีอาการปวดท้องค่ะ นี่อันนี้นะคะ ก็คือคำแนะนำนะคะ ที่เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานยานั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่นักเรียนควรจะต้องอ่านอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างถี่ถ้วนด้วยค่ะ หลักในการฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ การฟังให้เข้าใจถูกต้องตรงตามเรื่องนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าฟังผิดจำผิดหรือเข้าใจไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ เช่น ฟังวันเวลาผิด ฟังชื่อสถานที่ผิดนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเสียผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับไปเลย หรืออาจจะทำให้ผิดใจหรือโกรธเคืองกันได้นะคะ การฟังที่มีประสิทธิภาพนะคะทำให้เข้าใจจดจำและปฏิบัติได้ถูกต้องตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ ก็ควรมีข้อปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อปฏิบัติแรกคือมีสมาธิมีความตั้งใจในการฟังนะคะ ไม่พูดคุยเรื่องอื่นๆ หรือเล่นกับผู้อื่นนะคะ เพราะจะทำให้นักเรียนเนี่ยขาดสติในการฟังได้นะคะ ข้อที่2หากฟังแล้วเกิดความสงสัยต้องซักถามให้แน่ใจชัดเจนก่อนปฏิบัติ และจดบันทึกไว้กันลืม อันนี้ก็ดีนะคะสำหรับคนที่ จำไม่ค่อยได้นะคะหรือว่า จำแล้วก็มักจะหลงลืมเนาะก็ควรที่จะจดโน้ตเอาไว้นะคะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยลืมนักเรียนก็จะได้สามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะอย่างเช่นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ฝากให้นักเรียนเนี่ยซื้อสิ่งของต่างๆเยอะๆนะคะนักเรียนก็จดไว้เลยว่าซื้ออะไรบ้างเนาะนักเรียนจะได้ไม่ลืมนะคะ คราวนี้เรามาดูเฉลยการบ้านนะคะหน้า127ที่เราได้ ทำกันไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะคราวนี้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่127กันเลย นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้านี้กันเลยนะคะให้นักเรียนระบายสีในภาพหน้าข้อความที่แสดงมารยาทในการเขียนนะคะนักเรียนดูนะคุณครูจะมีรูปภาพอยู่หน้าข้อความนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละรูปเลยดูทีละข้อเลยนะคะอันแรกนะคะส้มลายมือไม่สวยมากแต่เขียนตัวหนังสืออ่านง่าย นักเรียนคิดว่าส้มเป็นผู้มีมารยาทในการเขียนไหมคะ นะคะส้มเป็นผู้ที่มีมารยาทในการเขียนนะคะถึงแม้ว่าส้มจะลายมือไม่สวยมากแต่ส้มก็เขียนลายมืออ่านง่ายนะคะถือว่ายังเป็นคนที่มีมารยาทในการเขียนอยู่นะคะต่อไปคนที่สองชมพู่เขียนตัวบรรจงสวยงามแต่เขียนผิดหลายคำอันนี้ไม่ถือว่าอันนี้ไม่ใช่ เป็นอันนี้นะคะชมพู่เป็นคนที่ยังไม่มีมารยาทในการเขียนนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเขียนสวยแต่ก็ยังเขียนผิดหลายคำอยู่ต่อไปข้อที่3กล้วยเขียนตัวหนังสือไม่เว้นวรรคเพื่อประหยัดกระดาษนะคะอันนี้ก็ยังไม่มีมารยาทในการเขียนอยู่นะคะเพราะว่าเวลาเขียนหนังสือเนี่ยเราจะต้องเว้นวรรคข้อความด้วยนะคะเพื่อความอ่านง่ายต่อไปค่ะข้อที่4มะยมมักใช้คำที่สุภาพแม้เขียนจดหมายถึงอ้อยเพื่อนสนิท มะยมเป็นคนที่มีมารยาทในการเขียนนะคะเพราะว่านะคะ การเขียนจดหมายถึงเพื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ก็ควรใช้คำที่สุภาพนั่นเองค่ะต่อไปมะปรางเป็นคนที่มีความมั่นใจตนเองมากแต่ก็ตรวจทานทุกครั้งที่เขียนเสร็จ มะปรางยังเป็นคนที่มีมารยาทในการเขียนอยู่นะคะเพราะว่าหลังจากที่เราเขียนงานต่างๆเสร็จแล้วนะคะเราก็ควรตรวจทานให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งนั่นเองค่ะจะถือว่าเป็นผู้มีมารยาทค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะหน้านี้นะคะก็จะมีอยู่2คนที่เราไม่ได้ ระบายสีนั่นก็คือชมพู่กับกล้วยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแบบทดสอบท้ายบท10ข้อกันเลยนะคะข้อที่1ข้อใดเป็นประโยคค่ะ1แมววิ่งไป2ตุ๊กตาไขลาน3หนอนอ้วนตัวนั้นค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะคะแมววิ่งไปนั่นเองเพราะว่ามีประธานแล้วก็มีกริยาครบนะคะประธานก็คือแมวส่วนภาคแสดงก็คือวิ่งไป ต่อไปข้อที่2นะคะข้อใดมีข้อความแสดงความสงสัยนะคะสงสัยข้อความแสดงความสงสัยก็คือประโยคคำถามนั่นเองเนาะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะคะคุณยายกำลังทำอะไรค่ะ ต่อไปข้อที่3ข้อใดเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะต้นมะยมอยู่ที่ไหนข้อ1ต้นมะยมอยู่ที่ไหนข้อ2นี่เป็นต้นสมุนไพรข้อ3อย่าเด็ดใบไม้เล่นสิลูกข้อที่เป็นประโยคบอกเล่าก็คือข้อที่2นะคะนี่เป็นต้นสมุนไพรเป็นการบอกให้รู้ว่านี่คือต้นสมุนไพรนะ ต่อไปข้อที่4ค่ะข้อใดเรียงคำเป็นประโยคแล้วจะได้ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธที่เราเคยบอกกันไปก็จะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคใช่ไหมคะไม่ไม่ได้ไม่ใช่ซึ่งก็คือข้อที่3นั่นเองนะคะ อาหารไม่ชอบฉันรสเผ็ดถ้านำมาเรียงเป็นประโยคก็จะเป็นฉันไม่ชอบอาหารรสเผ็ด ข้อที่5ค่ะข้อความใดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ก็หมายถึงเรื่องราวที่เราเคยประสบพบเจอมาด้วยตนเองนะคะนั่นก็คือข้อที่เท่าไหร่คะลูกข้อที่2ค่ะข้าพเจ้าเสียใจที่พูดไม่ดีกับพี่น้องจึงไปขอโทษพี่น้องนะคะเพราะว่าอันนี้เนาะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะข้าพเจ้าก็คือตัวเรา มีพี่แล้วก็น้องนะคะคือคนในครอบครัวของเรา ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อใดไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ ไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงหรือเรื่องราวที่เราเคยผ่านมานะคะนั่นก็คือข้อที่1นะคะฉันอยากเป็นนักบินอวกาศเพื่อจะไปสำรวจดูดวงดาวดวงอื่นๆนะคะ เพราะว่าคำว่าอยากเป็นแปลว่านักเรียนยังไม่ได้เป็นใช่ไหมลูกเป็นเรื่องในอนาคตเป็นเรื่องในจินตนาการซึ่งอาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะข้อที่7ค่ะชื่อเรื่องใดไม่ใช่เรื่องราวจากจินตนาการ ข้อที่1บุคคลตัวอย่างของฉันข้อที่2ความใฝ่ฝันของเด็กคนหนึ่งข้อที่3ค่ะปีวิเศษของพระอภัยมณีข้อที่ไม่ใช่เรื่องราวจากจินตนาการก็คือข้อที่1นะคะบุคคลตัวอย่างของฉันซึ่งบุคคลนั้นก็มีตัวตนจริงๆและเป็นเรื่องจริงที่เรารู้สึกว่า ชอบแล้วก็เคารพเขาเราก็เลยอยากให้เขามาเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ ข้อที่8ค่ะข้อความใดเป็นเรื่องราวจากจินตนาการ ข้อที่เป็นเรื่องราวจากจินตนาการนะคะแปลว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ คราวนี้เขามาดูซิว่าข้อไหนที่เป็นเรื่องราวจากจินตนาการค่ะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่2ค่ะธาดาบอกว่าเขาจะทำให้จังหวัดของเขาเจริญกว่ากรุงเทพในอีก10ปีข้างหน้านั่นเองค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 9 ข้อใดแสดงมารยาทในการเขียนค่ะ ข้อที่ 1 สะกดถูกต้องทุกคำเขียนสวย แม้จะเลอะไปบ้าง ข้อ 2 เขียนบรรจงสวยงามมาก แต่บางคำอาจจะเขียนไม่ถูกต้อง ข้อ 3 เขียนสวยงามพอควร สะกดคำถูกต้องใช้ภาษาถูกสุภาพ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะคะ ถึงจะเขียนสวย พอสมควรแต่ก็สะกดคำถูกต้องและใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ผู้ใดควรปรับปรุงให้มีมารยาทในการเขียน 1. ตู่ใช้คำเหมาะสมเขียนบรรจงสวยงาม 2. ติ๋วเขียนตัวหนังสือชิดกันทั้งหมดด้วยลายมือที่สวยมาก 3. แต้มเขียนไม่สวยเท่าติ๋วแต่เขาตรวจสอบคำที่ไม่แน่ใจจากพจนานุกรมเสมอ คนที่มีมารยาทคนที่ควรปรับปรุงมารยาทในการเขียนก็คือ ติ๋วนะคะ เขียนตัวหนังสือชิดกันหมดเลยนะคะ ด้วยลายมือที่สวยงามอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้อ่านยากแล้วก็อาจจะทำให้ความหมายผิดเพี้ยนไปด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูหนิงก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับการฟังคำสั่งและปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงเนาะ สำหรับในวันนี้ครูหนิงขอจบการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ